สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ มารีวิวแบ่งปันเหรียญนะครับ ก็หายไป <laughs> หายไปเลยนะครับ หายไปเหมือนกับว่า <coughs> ไปติดตามข่าวสารชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก็ต้องติดตามนิดนึงนะครับ ว่าเหรียญก็ยังรับซื้อยังยังให้ข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีเวลานะครับมามามารีวิวแบ่งปันเหรียญสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจต้องการที่จะซื้อเหรียญก็สามารถติดต่อทาง ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ มุมล่างขวามือนะครับ ก็เน้นติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ทุกรายการมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ผมส่งเป็น อี เอ็ม เอส ใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ มีเหรียญอะไรบ้าง ไม่กี่รายการนะครับ <coughs> รายการแรกนะครับ สอง บาทสีเงินปี ห้าสิบ นะครับ สภาพผ่านการใช้งาน นี่นะครับ บางเหรียญอาจจะมีคราบเมจิกบ้างนะครับ นี่ สอง บาทสีเงินปี ห้าสิบ นะครับ <coughs> ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญนะครับ มีมา ห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็ชุดนี้ สองร้อย บาทนะครับ ห้าสิบ เหรียญ สองร้อย บาท ก็เฉลี่ยแล้วตกเหรียญละ สี่ บาทนะครับ นี่มีมา หนึ่ง ชุดนะครับ สอง บาทสีเงินปี ห้าสิบ ใครที่สนใจก็ ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอคนที่พร้อมโอนนะครับ ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ คนที่ซื้อ เป็นประจำจะเข้าใจนะครับ นะนี่นะครับ รายการแรกนะครับ สอง บาทสีเงิน ปี ห้าสิบ จำนวน ห้าสิบ เหรียญ ราคา สองร้อย บาทนะครับ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ มาดูกันต่อรายการที่สองนะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาท ติดอันดับเหรียญผลิตน้อยนะครับ อันนี้ขายเป็นชุดเลยละกันนะครับ ชุดนี้มี สิบ เหรียญนะครับ มีเหรียญ สิบ บาทปี สี่สอง อ่า เดี๋ยวผมจัดจัดเรียงนิดนึงนะครับ สิบ บาทปี สี่สอง เจ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญ สิบ บาทปี สามสี่ สาม เหรียญนะครับ ทั้งหมดชุดนี้ สิบ เหรียญนะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาท ตัวติดผลิตน้อยนะครับ ก็ หาไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ราคาก็ ขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตนะครับ ปี สามสี่ นะครับ อันนี้สภาพผ่านการใช้งาน สาม เหรียญนะครับ ปี สามสี่ สาม เหรียญนะครับ แล้วก็ ปี สี่สอง อีก เจ็ด เหรียญนะครับ ทั้งหมดชุดนี้ สิบ เหรียญนะครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ ก็ค่าเหรียญก็เฉลี่ยตกเหรียญละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ปี สี่สอง เจ็ด เหรียญ แล้วก็ปี สามสี่ อีก สาม เหรียญนะครับ ทั้งหมด สิบ เหรียญ สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ รายการที่สามนะครับ เหรียญ สิบ บาท ตัวติดผลิตน้อยเช่นเดียวกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ชุดนี้ สาม เหรียญนะครับ อ่า ชุดนี้แบ่งปันแล้วกันนะครับ สาม เหรียญ สองร้อย บาทนะครับ อ่า นี่นะครับ สิบ บาทปี สี่หนึ่ง นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ สองถึงสอง ปีที่แล้วนะครับ สอง ปีที่แล้วเหรียญหนึ่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ อ่า ราคาปรับลดลงมานะครับ ก็ราคาซื้อขายก็ปรับลดลงมาด้วยนะครับ ตอนนี้ สาม เหรียญ สองร้อย บาทนะครับ ปกติผมขายอยู่เหรียญละ เจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เหมาไปแล้วกันนะครับ สาม เหรียญ สองร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ นี่ สิบ บาทปี สี่หนึ่ง สภาพผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญตัวติดผลิตน้อย สาม เหรียญ สองร้อย บาทนะครับ รายการสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ มาเร็วๆไปเร็วๆนะครับ เหรียญ สิบ บาท ยอดนิยมนะครับ เหรียญ สิบ บาทวาระที่ ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ ก็คือวาระนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญ สิบ บาทครุฑ อันนี้ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นครุฑแบบนี้นะครับ จำนวนการผลิตจริงๆอ่ะนะครับ ห้าล้านเหรียญนะครับ จำนวนการผลิตก็ไม่ไม่ไม่น้อยนะครับ แต่ว่า ด้วย เป็นครุฑนะครับ ด้านหลังเป็นครุฑก็เลยได้รับความนิยมมากกว่าวาระอื่นๆนะครับ เมื่อก่อนอ่ะไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยแน่นอนนะครับ สภาพผ่านการใช้งานก็ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ไม่ผ่านการใช้งานเคยขึ้นไปถึง สามร้อย บาทนะครับ เมื่อช่วงที่กระแสแรงๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้กระแส drop ลงมาเยอะนะครับ ชุดนี้นะครับขายเหมาเลยนะครับ สามเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ สามร้อย บาทนะครับ <laughs> ตกเหรียญละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ มีชุดเดียวนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ สิบ บาทครุฑ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ สามเหรียญ สามร้อย บาทนะครับ ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายการที่ผมมารีวิวแบ่งปันในคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจก็ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ